เชิญเลยครับ คุณอ่างอังคนสวยครับนั่งมองนี้เลยครับ ผมเตรียมไว้ให้แล้วครับ
ตรงนี้เลยนะ
นั่งนี่เลยครับหาผมแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเอกสารมาก่อน
ได้ได้ได้ น่ารักก็
อ้าวคุณอ่างอังครับโอ้สวัสดีครับนี่มาทำอะไรครับเนี่ย
มาที่นี่ก็ต้องมาซื้อเครื่องกรองน้ำสิครับ
เอาคุณอ่างอังกับคุณปีโป้ฮู้จักกันแล้วบอกครับ
รู้จักสิครับแว่นนี่เพื่อนบ้านผมเองเลย
แต่เห็นคุณกระปอมบอกนะคะว่าสามีคุณกระปอมอะค่ะเป็นเจ้าใหญ่ในโตเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าคุณปีโป้ เป็นคนขายเครื่องกรองน้ำอะค่ะ
คุณอ่างอังครับ คุณจะสบประมาทผมมากไปแล้วนะครับเฮ้ยเงียบเป็นคนไทยอลิอาจหัวเราะดังนี่ ผมเนี่ยก็เป็นเจ้าคนนายคนอย่างที่คุณฟังมาแหละครับ ลูกน้องของผมเนี่ยระดับ international
ไหนนะคะลูกน้องคุณ
นี่ครับผมขอแนะนำ
สตีเฟน
My darling.
เดี๋ยวเฮ้ยสตีเฟนรู้จักกับคุณอังอังเหรอ
อุ้ยรู้จักกันดีเลยละค่ะ เนี่ยผัวคุณนาย
หัว ไหนบอกว่าสามีคุณเป็นกัปตันเรือใหญ่
ไม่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 เป็นกัปตันเรือจริงๆ ใช่ ผมเป็นกัปตันเรือสำราญ
อืม
เป็นสำราญใหญ่มาก
อืมอ่า
หรูหรา
อ๋อ
สวยที่สุดในโลก
อ๋อ
แต่วันหนึ่งเป็นกลางคืนหนาวมากมาก ผมขับเรือ
ขับเรือ
โดยความเร็วสูงหมอกมาก
อ่า หมอกจัดมาก
มองไม่เห็น
เห็นภาพแล้วเห็นภาพแล้ว
เสียทางเลย
แล้ว
แล้วก็
คุณ
พุ่งชนภูเขาน้ำแข็ง
ภูเขา น้ำแข็งโอ้โหรู้แล้วชัดเลยชนกับน้ำแข็งชนกับน้ำแข็งเสร็จเรือหักครึ่งหนึ่ง คว่ำลงมา
ใช่ ใช่
แล้วคุณเนี่ยว่ายน้ำหนีมากับผู้ชายชื่อแจ็คกับโรส
ใช
โอ้
่
ผมไปมาด้วย
จริงเหรอ
ผมเกาะประตูกลับมา
ผมไม่ได้ชนภูเขาน้ำแข็งเหรอเป็นคุณเหรอ
ใช่ ชนผมนั่นแหละ
โอ้โห
พอพอพอแล้วทำไมคุณไม่กลับมาหาฉันสตีเฟน
เพราะว่า ตอนไหลออกจากกัปตันผมกลัวว่าคุณจะรับผมไม่ได้ มาที่นี้หางานยักเงิน ที่ส่งให้คุณ
หางานเก็บเงินอ๋อ
ขอโทษ ดูนี่สิ ผมว่า เปิดไป หน้านาย ผมเห็น หน้าคุณเท่านั้น
พูดให้รู้เรื่องจะเล่นมุกเสี่ยวอีก
แล้วก็ ผมเก็บเงินมากแล้ว
มีเงินแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวผมจะจ่ายคุณทุกอย่าง
ค่าน้ำค่าไฟ
ทุกอย่างเลย
ค่าน้ำค่าไฟนะที่ติดอยู่3 เดือน
แล้วก็ประกันคุณด้วย
เดี๋ยวจะประกันอะไรจะประกันตัวอะไรกัน
ประกันสังคม
ประกันสังคม เป็นฝรั่งโง่หรือไงฮะประกันสังคมนะไม่ใช่ประกันทั่วไปที่จะทำกันได้ทุกคนฉันทำงานอะไรฉันขายอาหารเสริมจะทำได้ยังไงไม่ใช่พนักงานออฟฟิศ
สมที่คนเป็นเมียผมโง่จริงๆ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะอะไรจริงๆนะ
โง่จริงๆ
โง่จริงๆเพราะเดี๋ยวนี้เขาสมัครได้แล้วครับ
สมัครได้แล้วเหรอ
ได้
สมัครได้แล้วเหรอประกันสังคม
ค่ะสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะที่ไม่ได้ทำงานอยู่ในกลุ่มสาขาอาชีพต่างๆที่ไม่ใช่ลูกจ้างในสถานประกอบการเช่นกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านกลุ่มเกษตรพันธสัญญากลุ่มผู้ขับรถรับจ้างแท็กซี่ตุ๊กตุ๊กมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลุ่มแรงงานรับจ้างทางการเกษตรกลุ่มหาบเร่แผงลอยกลุ่มคนทำงานบ้านกลุ่มแรงงานรับจ้างทั่วไปและอื่นๆนะคะหากมีประสงค์จะเข้าสู่ระบบประกันสังคมก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนโดยสมัครใจตามมาตรา 40 ได้ค่ะ โดยมีหลักเกณฑ์คือ ต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์ค่ะนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงพร้อมสำเนาไปแสดงในวันสมัครด้วยโดยสามารถสมัครได้ที่สำนักงานประกันสังคมหรือหน่วยบริการเคลื่อนที่ของประกันสังคมหรือจะสมัครผ่านตัวแทนที่ได้รับการอบรมจากสำนักงานประกันสังคมก็ได้ค่ะทำการจ่ายเงินสมทบนะคะและรับสมุดเงินสมทบและสิทธิประโยชน์เท่านี้ท่านก็สามารถเป็นผู้ประกันตนของประกันสังคมได้แล้วค่ะอย่าลืมนะคะรู้แล้วบอกต่อบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่ลูกจ้างในสถานประกอบการก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมได้ค่ะในมาตรา 40 โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม พ.ศ. 2554 ค่ะ
โอ้ จะอี้เด็กเสิร์ฟอย่างโชคเนี่ยก็สมัครได้แหม
อืม
อย่างนี้จาแววขอสมัครเป็นเมียคุณสตีเว่นแล้วคุณสตีเว่นก็สมัครประกันสังคมให้จาแววด้วยได้ไหมคะ
เดี๋ยวพอเลยไอ้ประกันสังคมเนี่ยใครเนี่ยก็สมัครได้ทั้งนั้นแหละ
อืม
ถ้ามีใครสมัครเป็นเมียผม ต้องอังอังคนเดียว
โอ้ย
Every night in my dream I see you, I feel you.